สวัสดีครับบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้มานะครับผมมาเบิ่งแม่นางนะครับอ่าแม่นางสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ มาเด้อห้อยยาเลยค่ะ
เออ มาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับผมอยู่บ้านโพนทันกลางนะครับผม
จ้า
แม่นางกับน้อง
หวานจ้ะ
น้องหวานนะครับผมเพื่อนฮ้อยหยานะครับผมนะครับผมเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงนะครับผมนี่ครับผม เอ่อ หญ้านี่ปลูกจากเดือนครับผมจะได้มาฮ้อยแบบนี้ครับผม
สองเดือนกว่าจ้า
สองเดือนกว่าเนาะโอ
จ้า
้ ปลูกอยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะ
จ้าปลูกอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านโพนทันมันมีน้ำครับผมก็เลยปลูกงามนะครับผม
น้ำชลประทาน
ครับผม
ปลูกใบหญ้าไง
โอ้ใบหญ้างามดีอันนี้ซื้อพันธุ์อย่างใบหญ้านี่ฮะ
ใส่คิดค่ะ
ไส้กิดโอ้ใบหญ้าชื่อไส้กิดก็มีเนาะ บ่แม่นใบหูลามบ่แม่นาง
ใบหูลามมาละ
ฮะ
ใบหูลาม
ใบหูลามนะครับผมโอเคนะครับผมใบหูลามนี่คือมันเป็นอะไรเอาแนะนำให้เพื่อนเนี่ยลักษณะ
มัน มันกะ
เอา
หูมันกะ
เบิ่งสังเกตหู
เออใบมันกะลามจ้า
โอ้นี่
ถ้าเออ
สังเกตหูพี่น้องนะครับผม
ใบมันสีลามลามตาม
เอาอันนี้ปลูกนี่ ต้องปลูกอยากปลูกหรือปลูกเองเลยหรือว่าต้องขอโควตาก่อนครับผม
ขอขอโควต้าก่อนนะคะ
ขอโควตาก่อนโอ้
ลงทะเบียนด้วย
ลงทะเบียนก่อนเนาะอ๋อปลูกส่งบริษัทอย่าง
จ้า คือ ฝรั่งเศสจ้ะ
โอ้ฝรั่งเศสได้พี่น้องเอ้ยอันนี้งานบ้านเฮาแต่ธุรกิจต่างประเทศนะครับผม
อาดัมอาดัม
<laughs> บริษัทอาดัมอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผม
บริษัทอาดัม
ส่งพุนะเรนูนะครับผม
มีมีบริษัทรับซื้อ
บริษัทรับซื้อ
จ้ะถึก
ช่วงนี้ราคาดีป่ะครับแม่นาง
ดีดีดี
โอ
ดีมาก
้ดีเนาะ
เออ สีก็ถ้าฝนบ่ตกห่ำสีมันสีงาม
อ๋อ อ๋อ สอบถามราคาเนี้ยมันได้ได้ได้ดีแบบไหนโลเท่าไหร่
โอ้ถ้ายอดมันมันก็
ฮะ
มันก็เกรด ท็อปเกรดเอไปมันก็ได้หลายร้อยกว่าพอแล้วโลหนึ่งก็ร้อย
อืม
ร้อยเศร้าร้อยสามสิบพอแล้ว
โห โลละร้อยบ่ดูดิฮะ
โลละร้อยกว่า
ตอนยังน้อยผมเนี่ยโลละสาวสามสิบหนึ่งได้
ตอนนี้แพงแล้วมันขึ้นแล้ว
ว้าตอนนี้แพง
ถ้าถ้าใบต้นต้นมันนี่แปะดินนี่เขาเขาเรียกว่าตีนมันน่ะ
อืม
แปะ เล็มจากพื้นลงขึ้นมานี่เขาก็ราคาหนึ่งแต่บ่แพงปานใด
อ๋อครับ
แต่ขึ้นกลางขึ้นไปกลางขึ้นไปหายอดน่ะ
อืมครับ
มันจะเป็นราคามันมีอย่างเหนียวเลยเด้
อื
อ่า
มครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้มันเป็นยายาพืชมันอยู่นี่นะสีเหลืองๆนี่นะ
อ๋อ
อ่า
เริ่มเก็บคือเก็บจากลุ่ม
ตีนมัน จ้าเริ่มเก็บ
ไปหายอดครับผมท่านผู้ชมถ้าทั้งลุ่มนี่มันทื่อ
อ่า ถ้ายับกลางๆขึ้นไปกับเพียงยอดเป็นราคา
เออ บ่แม่นเขาเอาเปรียบเฮาบ่ <laughs> ทั้งลุ่มมันได้หลายเลยจ้ะ
เออ
เออทั้งทั้งยอดมันมัน
มันสิบ่เป็นราคา
มันเสียบหยา
ถ้าสีเหลืองนี่บ่เป็นราคา แต่สีดำมันนี่เป็นราคานี่
อ๋อเป็นหยังมันจะบ่เป็นราคาสีเหลืองอะมาเบิ่งหนู
สีมันไม่สวย สีมันจะซีด
ฮะ อาสูบบ่เมาบ่นี่ฮะ
เมาอยู่ค่ะจืด มันเป็นยาจืด
อ๋อเป็นยาชื่อ
มันบ่มียาง มันบ่มียาง
ครับผม โอ้อันนี้เป็นยาน้อยเด้อบ่แม่นใบยาใหญ่นะครับผม ใบยาน้อยนี่ส่วนมากเขาสิไปเฮ็ดยาซองเนาะ
ไปยาเสร็จ ยาซองไปอัดยาซอง
เออบ่แม่นยาเส้นนะครับถ้าใบยาใหญ่นี่ยาเส้นเนาะ
ยาเส้น
ตามที่ผมเห็นมาอยู่อยู่อยู่สปปลาวนะครับผม
อ้าว
เส้นใหญ่ๆนะ บ่รับจ้างคนหอยาบ่ครับ ฮะ
ไม่หยังบ่เอาว่าได้ไดเว้าไหม
เออ บ่รับคนฮ้อยยาบ่ได้ฮ้อยเท่าใดนี่ฮะ
รับอยู่รับอยู่
เออรับอยู่ได้แม่นางเพิ่นรับอยู่
อันใบน้อยละห้าห้าบาทใบใหญ่อันนี้แหละห้อยละสี่บาท
เออ ฮ้อยละสี่บาทครับท่านผู้ชมครับผม
เออสิบห้อยก็สี่สิบตก
เออ ฮะ นี่ดิเอา
พวง
โอ้โหนี่บ่ได้ธรรมดาได้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ มื้อนึงได้จากหอยเอ้า
มือหนึ่งได้สามสิบกว่าห้อย
สามสิบสี่สิบครับประมาณนี้ครับผมมื้อละร้อยกว่าบาทก็ข้าวเดียวนะครับเช้าไปหาเที่ยงมั้ง
นะ เอากันลุกน้ำได้ฮะบ่ได้นั่ง
เออครับงานอิสระครับผม
เอองานอิสระ
เนาะ
เออเฮ็ดเร็วก็ได้เร็วงานเหมาว่าซั่นซะเหมาเหมาเหมา
งานเหมาครับผมเออใครสน
งานอิสระ
ใครสนใจก็มาเป็น พนักงานหอยาน้ำเพิ่นเด้อครับเด้อนะครับผม
มาเลยค่ะ
เออธุรกิจ ธุรกิจโรงงานยาสูบเพื่อนเป็นพนักงานบริษัทได้เนี่ย
แม่นแล้วจ้ะ
บริษัทยาสูบนะครับพี่น้อง
ใส่แล้ว
เอาเฮ็ดสมมติว่าหอยแล้วเนี่ยเอาไปเฮ็ดอะไรบาทเนี่ยเอาไปตาก
แขนครึ่งเหรอ
เอาไปตากโอ
เออตากมันมีเฮือน้ตากมันอยู่
เฮ็ดห่างเฮ็ดโค้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอายาไปตากนะครับผมตากประมาณจักมื้อ
เออ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง สีมันสีเหลืองนะครับผมสีมันสีเหลืองอ่อนลงนะครับผม
เพอๆกับฮอดอาทิตย์จะสามสี่มื้อ
โอ้
ห้ามื้อก็แห้ง
แล้วเฮ็ดไปไดบาทดิ
แห้งแล้วก็ไปเข้าห่มไว้เก็บเข้าห่มไว้
เอาห่มไว้
ยามอัดเขาก็อัดเสร็จลังไปขาย
โอ้ใส่ลังไปขายลังบริษัทเอาให้มา
ลังลัง ลังบริษัทแจกมา
อืมครับผมลังหนึ่งประมาณจักโล
สิบเอ็ดโลสิบห้าโลแล้วแต่เจ้าสิยัดได้
สิบ โอ้สิบถึงสิบห้า
เออ
อืมสิบถึงสิบห้าโลครับพี่น้อง
ตกเป็นตกเป็นเงินก็พันกว่าบาทลังหนึ่งน่ะ
อ๋อลังหนึ่งเฮ็ดล้นบ่ได้เนาะแก่ไปเนาะ
พอได้
<laughs> ค่อยสินำหลังรถขายยานี่แหละ
เออ ลังหนึ่ง
แก้ไปขายบริษัทอดัมเนาะ
ถ้าเป็นยอดมันก็โยจะเกือบสองพันแล้วลังหนึ่ง
โอ
ถ้ายอดมันนะ
้
ถ้าใบยอดมัน
ครับครับครับพี่น้องเอามาเด้อมาห้อยยาซอยเพิ่นเด้อ ธุรกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมพนักงานบริษัทนะครับผมอยู่ตามชนบทบ้านเรานะครับ <laughs> บ่ต้องไปไก่เนาะหาเงินอยู่บ้านเฮาเนาะครับแม่นางครับ
จ้าแม่นแล้ว
อืม ไปสนใจ
ก็พอได้อยู่จ้าดีกว่าดีกว่านั่งเล่นเฉยๆจ้า
ดีกว่านั่งเล่นเนาะ
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออ
ยามว่างนะครับ
มือใดบ่ว่างก็บ่เฮ็ดมือใดว่างก็เฮ็ด
อืมครับผมมื้อหลังเขาสิพาไปเบิ่งสวนยาเด้อครับเด้อนะครับให้แม่นางพาไปเนาะ
จ้า เออไปไป
เออว่างๆเขาไปเบิ่งสวนยาว่าเขาเก็บเกี่ยวแนวใดนะครับแนวนั้นแนวนี้แนวใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเพิ่นห้อยนะครับผมวิธีห้อยยาเพิ่นนะครับผม แม่นางเพิ่น ได้ลูกจากคนแล้วครับเนี่ย
ได้สองคนหลานสองคน
สองคน โอ้หลานสองคนเบิ่งแน่นี่นะเพื่อสิได้มือหนึ่งมือหนึ่งนะครับผม รัฐบาลก็ซอยในเด้อ แจกเงิน ดิจิตอลเร็วๆ <laughs> นี่ครับ
ห้อยเร็วก็ได้เร็วจ้ะ
ห้อยเร็วก็ได้เร็วอาเบิ่งฝีมือเพิ่นเด้อนี่นะ
ห้อยเร็วก็ได้เร็ว
คนท้องคนก็เฮ็ดได้เนาะครับผม เออน้องน้ำหวานเพิ่นนะครับผมคนท้อง เฮ็ดยามว่างนะครับผม เฮ็ดอย่างอื่นนำก็ได้นะครับผมเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดอันนี้ตลอดไปนะครับผมเนาะ
ก็ว่างจึงเฮ็ดแล้วบ่ว่างก็บ่เฮ็ด
ว่างๆจังเฮ็ดในมื้อหนึ่งนะเออ
งานงานน่ะมันมีตลอดดอก
งานมีตลอดนะครับผม
เออยาน่ะพูนเมษาพูนจึงเบิดจึงแล้ว
โอ้ครับผม
ยาน่ะ
เพิ่นรับซื้อตอนไหนเอา
เดือนเมษาจ้ะ
เดือนเมษาแล้วเปิดเปิดไอ้โรงงาน
เออเพิ่นเปิดรับซื้อ
อ๋อคล้ายๆกับอ้อยเลยแหละเนาะแม่นางเนาะ
เออ
คล้ายๆกับอ้อยเนาะ
เมษา
มันเป็นยามอยู่ยามเพิ่นซื้อ
ก็เริ่มไปขายแล้วบัดนี้ฮะ เพิ่นรับซื้อ
อ๋อครับครับครับ
เมษา
มื้อหลังเขาสิไปเบิ่งนะครับมองเพิ่นปลูกนะครับผม มื้อหลังสิไปเบิ่งมองเพิ่นปลูก โอ้คักอีหลี
จบเลย
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดีอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคร
จ้าเออสวัสดี เอัอติดตาม
บ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ